น้องเห็นเห็ดบ่ลูก
บ่ น้องเห็นเห็ดหลายนี่
อยู่ไส พี่น้อง ตาย ลูกผู้ข้ากำลังเคยได้มาเก็บเห็ด <laughs> มันกินดีกินบ่ล่ะลูก คือเต็มกะต่าไวแท้ พุ้นน่ะ เก็บเอา เก็บเอา พู้น พุ้นอีก เดี๋ยวไปให้ยายตึงกับยายยอมเบิ่งว่ามันดีกินบ่ ไปดู โอ้ย เคลียร์ใบตองออกก่อน <laughs> เด็กน้อยมาเก็บเห็ดครั้งแรกดีใจ ตัดตีนออก เออ นั่น เอาถิ่ม เอาขาถิ่ม เก็บเอา ลีเอามือดึงขึ้นมาก่อนก็ได้ เออ นั่น เอาดอกนั้นบ่เอาแล้วลูก เดี๋ยวก่อน นั่น มาพี้เร็ว ออกมา ไป หมุนป่าไปหาพ่อล่ะ พี่น้องคะ ป่าอยู่แถวใกล้ๆ ป่ายาง ใส่เห็ดแดง เห็ดดีๆ เห็ดแดงน้อย พุ้น พุ้นดอกหนึ่ง พุ้น พุ้น พุ้นอีก
เคลียร์ เคลียร์ดีๆ นี่
อุ้ย นั่นเร็วๆ ตะวันเร็ว ไปเด็ดออกมาเร็วๆ ลูก
โอ้ เบาๆ
ค่อยๆ ค่อยๆ ค่อยๆ
หยิบเลย เออ
พุ้นน่ะ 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 พี้ดอกหนึ่ง
นี่ ไม่ต้องว่าลุกดีๆ มานั่งหลาย เออ
เออ เอาอันมือเด็ดขึ้นมาก่อน น้องจั่งเอามาตัดตีนข้างนอกก็ได้ลูก นั่นอีกดอกหนึ่ง พุ้น พุ้นดอกหนึ่ง พุ้น
ลุกขึ้น ลุกขึ้น
ลุกขึ้น เออ กะต่าเห็ดก็ไว้หั่นละ นั่น
นี่ได้ดอกหนึ่ง
อุ้ย นั่นดอกหนึ่ง นั่น สองดอกพุ้นตะวันพุ้นน่ะ นั่น เก็บเอาก่อนไหมล่ะ อัน เก็บเอาก่อน น้องจั่งมาตัดตีนเทิงๆ เออ เก็บใส่กะต่าลูก อย่าลืมมีดเด้อ ถิ่มมีดล่ะ
ว่าเอากะต่าไหมเนี่ย
โอ้ กะต่าน้องเต็มแล้วพี่น้อง เต็มเห็ดค่ะ กลับไป เด็กน้อยมาเก็บเห็ดก็สิดีใจพี่น้อง เห็นเห็ดดอกใดก็เก็บเอา เก็บเอา โอ้ย เอาใส่กะต่าน้องนั่นล่ะ เออ เห็นบ่นั่น บ่ ก็อันใส่กะต่าน้องนี่ล่ะ กะต่าพ่อโหมได้หน่อยกว่าของเฮา ไปมาเร็วๆ พุ้นดอกหนึ่งพ่อโหมนั่นสองดอก อยู่ทางโพนพุ้น เออ เห็ดแดง เอามือหยิบเอาก่อนลูก เออ หยิบออกมา จะมาตัดตีนข้างนอก นั่น นั่นดอกหนึ่งหม่องตีนน้องนั่น
โอ้ เห็ดแห้ง
เห็ดแห้งหลายเด้ มา มา ไปต่อ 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 ใส่
นี่ค่ะ ลุกขึ้นดีๆ
เด็กน้อยบ่ทันได้ฮู้ว่าเห็ดดอกใดกินได้บ่กินได้พี่น้อง พุ้นน่ะ โอ้ย เห็นเห็ดก็เก็บเอา เก็บเอา ให้น้องเก็บไปซะก่อนเนาะค่ะเนาะ เก็บไปใส่กะต่า กลับไปบ้านเฮาก็จั่งไปเลือกออกว่าดอกใดกินได้ ดอกใดกินบ่ได้ค่ะ นะ
ไป ไป
มื้อนี้วันหยุดเสาร์อาทิตย์ น้องก็เลยอยาก มีแต่ว่าเก็บเห็ด เก็บเห็ดในป่าเป็นจั่งใดเนาะ น้องก็เลยมาเรียนรู้วิธีการเก็บเห็ดนำพ่อนำแม่ ไปเดินไปทางนู้นลูก นู่น พุ้นขึ้นไปทางพุ้นไปลูกไป พุ้นขึ้นไปหม่องเป็นแปนพุ้น
เออ จะไปหม่องนี่ไม่พี่แม่ พ่อ